สวัสดีครับผมต่อนะครับ เป็นหนึ่งในผู้บริหารของ Proflex วันนี้ได้รับหน้าที่มาเป็นตัวแทนบริษัทเพื่อที่จะมาแจ้งโครงการใหม่ให้กับเพื่อนๆทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ยเจตนาของโครงการนี้เนี่ยคือเพื่อสร้างรายได้พิเศษในช่วงโควิดนี้ เราเชื่อว่าคนส่วนมากในช่วงนี้เนี่ยก็คงเครียดกับเรื่องรายได้ของตัวเองนะครับ ไม่มากก็น้อย เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยรายได้ลดลง บางคนเนี่ยถึงขั้นไม่มีรายได้เลยด้วยซ้ำ โดยที่รายจ่ายเนี่ยยังมีอยู่เหมือนเดิม ทาง Proflex เราเนี่ยเราเราอยากที่จะช่วย เราเชื่อว่าเราสามารถช่วยได้โดยการที่ในในเชิงของการที่สร้างรายได้พิเศษให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เราตั้งชื่อโครงการนี้ว่าเพื่อน Healthy คุณ Happy ก็คือว่าสั้นๆก็เป็นโครงการสร้างรายได้พิเศษโดยการแนะนำสินค้า ก็คือว่าทางคุณแนะนำ Proflex ให้กับเพื่อนพี่น้องคนที่คุณรู้จัก หากเขาตัดสินใจที่จะซื้อทางเราก็จะมีคอมมิชชั่นให้กับทางคุณเพื่อที่โครงการนี้ใครๆก็สามารถมาร่วมได้เนี่ยทางอย่างแรกเลยเนี่ยทางคุณเนี่ยไม่ต้องซื้อของเราก่อน จะได้ไม่ต้องมีการลงทุนไม่มีความเสี่ยง อย่างที่สองก็คือว่าเราไม่มีจำนวนขั้นต่ำในการสั่งต่อครั้ง ก็คือไม่ต้องสั่งทีละเยอะๆ สั่งชิ้นเดียวก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรเลย อย่างที่สามก็คือว่าเราไม่มีเป้ายอดขายให้ เราจะไม่กดดันให้ให้ให้พยายามแบบว่าแนะนำเพิ่มให้พยายามขายช่วยขายเพิ่ม ก็คือทำเท่าที่ทำเท่าที่สบายใจนอกเหนือจากนั้นแล้วเราก็จะไม่จำกัดโอกาสในการสร้างรายได้ของคุณเหมือนกัน ก็คือยิ่งทำเยอะก็ยิ่งได้เยอะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเราจะเราอยากที่จะให้รายได้อันนี้ที่รายได้ที่เกิดจากโครงการนี้เนี่ยเข้าถึงมือคุณให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นหมายความว่าเมื่อลูกค้าจ่าย เมื่อลูกค้าซื้อของกับกับซื้อของทางบริษัท ทางบริษัทได้รับตังค์ปุ๊บเราจะพยายามเราจะใช้เวลาประมาณสองวันภายในสองวันนะทำการนะครับ ที่จะโอนรายได้ไปให้กับคุณ ทางเราเนี่ยต้องการจากเพื่อนๆที่ร่วมรายการเนี่ยจริงๆก็มีแค่อย่างเดียวแหละก็คือว่าช่วยแนะนำโปรเฟกให้กับคนที่คุณอยากให้เขาแข็งแรงมากขึ้น คนที่คุณรู้ว่าเขารักในการออกกำลังกายอยู่แล้ว หรือคนที่คุณคิดว่าเขาจะได้ประโยชน์จากโปรตีนคุณภาพสูงของของบริษัทเรา สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากอยากจะร่วมโครงการ สร้างรายได้พิเศษนี้ สามารถติดต่อเราเพื่อมารับ เพื่อมารับทราบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ จะโทรเข้ามาที่ออฟฟิศเราก็ได้ จะติดต่อเราผ่าน ไลน์ หรือจะ message เรา ที่ Facebook ของเราก็ได้ Facebook Page ของเราก็ได้ เดี๋ยวจะมี เป็นข้อข้อความอยู่อยู่บนวิดีโอนะครับ รายละเอียดในการติดต่อ สุดท้ายแล้วก็ทางโปรเฟกเองอยากจะขอให้ทุกคนแข็งแรง แล้วก็ มีรายได้ เพื่อที่จะพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ